เบอร์หนึ่งที่เราสืบค้นมาได้นะครับ ก็น่าจะเป็นรายใหญ่ที่สุดตอนนี้ครับ
อืม พูดคุยกับเขาเขายังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
การสอบถามพูดคุยกับเขาอะท่าน
เราจับได้เมื่อคืนนะครับ ตอนดึกแล้วนะครับ ตอนนี้เขายังให้การ ไม่ไม่ได้มาก แต่วันนี้เราจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าดูแล้วเครือข่ายใหญ่ เพราะไอยาต่างๆที่นำมาประกอบกันเนี่ยนะเขาอ้างว่าซื้อมาจากต่างประเทศ ซื้อมาจาก อินเทอร์เน็ตเนี่ยซึ่งเราไม่เชื่อนะอาจจะมีผู้ที่อยู่ในประเทศหรือลักลอบนำมาจากตรงไหนอย่างไรเนี่ยครับเดี๋ยวถ้าเรามาดูก็ได้สั่งการให้กับ ทางปชปสและปปสร่วมกันกับสรพเนี่ยดำเนินการสืบค้นต่อไปครับ
อย่างเบื้องต้นเรารู้ไหม
ตอนนี้เรารู้คนผลิตนะครับ คือคนนี้แล้วก็คนจำหน่าย ต่อไปเราอาจจะมีว่าคนสั่งการหรือคนส่งสารมานะครับ ถ้าเรามาดูไม่ปล่อยนะครับ ก็ดำเนินการสืบค้นต่อไปอย่างเต็มที่ครับ
ถ้าถ้าถ้าสารตั้งต้นสารที่เราเจออย่างที่ท่านบอกมีทั้งโคเคนก็ดีไอซ์ก็ดีต่างๆเนี่ยค่ะมันเป็นไปได้ไหมคะว่า คนพวกนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันที่อาจจะมีแหล่งผลิตอะไรต่างๆแบบนี้อีกนะคะ
ก็อาจจะมีแต่ว่า ผู้ที่ผลิตได้ก็มีความรู้ครับวันนี้เขาจบทางวิศวะเคมีมาเพราะฉะนั้นคนจะผลิตได้เนี่ยต้องมีความรู้ครับ
อืม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ห้องเราห้องเราเลขอะไร
หนึ่งสามสอง
ดูดูเลขห้องแล้วไปไปดูเบรกเกอร์หน่อยครับ
ไฟมันติดข้างใน
ไฟน่าจะเสียครับ
อันไหนของที่เราว่ามีหมื่นอยู่ไหน ของที่มีหมื่น
อ่ะแป๊บนึงรอรอปุ๊บ
เดินเข้าไปชี้เลย เดินเข้าไปชี้ เออเดินเข้าไปชี้เลย
เปิด
เปิดเปิดให้เขาเห็น เปิดให้เขาเห็น เปิดด้วย
นั่งลงแล้วเปิด
ตรงนั้นคืออะไรครับ
ในหันมาตอบว่าในในกล่องนี้มีอะไรอ่ะ ยาอีใช่ไหม อันนี้คืออะไร
อันนี้ ส่วนผสม
ส่วนผสม ตัวนี้คือส่วนผสม อ่ะเดี๋ยวลองหยิบหยิบจากข้างหยิบออกมาดิหยิบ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 ออกมาวางไปดิ ห้องอะไร หยิบออกมาวาง อันนี้ทำไปเมื่อไหร่
ทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆ ทำไม่เป็นไร แยกของงง เอาเดี๋ยวมัน ของไปดิ